สโมกปิด สโมกบ่ฮอดเนาะ
สโมกมีสามลูก
แม่งมันเห็นแต่กูเลยบักห่านี่ บักที่ยิงกูน็อกตอนแรกอะ แม่งเอ้ย เบอร์ 2 แล่นไปตอนแรกบ่เห็นเนาะ พอกูแล่นตามดากไปปุ๊บ ยิงกูปั๊บเลย บักสะเลดเอ้ย คากินขนมอยู่หั่นน่ะ
ตีหนึ่งว่ะ ซ้ายมือ
โอ้ มันบ่ไปนำเฮาดอก
น่าสิลงพุ้นแหละ แคมป์บราโว
มันดิ่งลงไป น่ะ มันดิ่งลงเหรอ มันบ่ไป มันบ่มีไผบ้าไปไกลๆ คือทีมเฮาดอก อีหลี มันเป็นเกมเอาชีวิตรอดเนาะ มันบ่แม่นเกมต้องมายิงกันเนาะ มันบ่แม่นเกมบวก เทพมันเฮ็ดงานอยู่ มันเลิกงาน 3-4 ทุ่มแล้วมาเล่น วานว่าสิบ่เล่นแล้ว ไอ้เหี้ยนอนบ่หลับ เลยเล่นแป๊บนึง เล่นสองเกม สาบอกน้องดาว่านอนเลยเด้ เฮ้ย ได้มาวะ ยิงเด้ ยิงเด้ ยิงตับแตกเด้ ฟาร์มมา 4-5 บาท ปืนพกจะมาฆ่า ทอมมี่แอนด์ทอมสัน
เขายังไม่ได้เชื่อ ที่เขาเชื่อ คือที่เขาเชื่อ
ตอนแรกว่าจะชวนเล่นตั้งแต่ 9 โมงแล้ว เสร็จงานแล้ว เลิกงานตั้งแต่ 9 โมงเนาะ
เอาคลิปตรงมาติ
เอา
เก็บแผล
นี่ M4 น่ะ
ได้แล้ว แต่กูยังบ่ได้กูห้องหาแล้ว
I got supplies. Awesome.
Awesome เฮ้ยขา98ว่ะ โอ้ว่าสิเล่นทอมสันจักหน่อยมีไผเล่นขาบ่
บ่ กูเห็นแล้วกูบ่เอา
หนูมีคูณสี่เอาไหมพี่ติ๊ก
เอามา ของกูได้แล้วเก็บตรง
ว่าคุณตีบ่
อ๋อ
ได้แล้วได้แล้ว
เออคุณตีนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
ยังไม่หยุดอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี้ยเดี้ยเดี้ย
ตีตูดมันกันนะ
เดี้ยเดี้ยเดี้ยข้าเดี้ยเดี้ยเดี้ยบ่ตีจักเที่ยบ่เข็ดดอก
เออ
ต้องตีแหน่จักหน่อย
จนเหนื่อยอ่ะ มันไม่สลด
ไปตามบ่
ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยได้ฟาร์มตรงนี้วะ
บ้านซองลางบ่
อืม
โอ้
ดักบาโวปะ ดักอยู่เนี่ย มันต้องแล่นมานี่แน่นอน 100%
แล่นมาไหน
หม้องที่กูมา
ไปโกดังสามโกดังไป
เนี่ยแคมป์บาโวมันต้องแล่นมานี่แหละ
งานเขาเยอะ
บ้านฝั่งนี้ประตูยังปิดอยู่
เขาเนี่ย ไกลกระเป๋า
เดี๋ยวกูดักสอดแนมก่อน
มีได้คูณสามยัง
ยัง มีแต่คูณสอง
มาเอานะ เอาเก็บไปให้ก็ได้
นั่น แล้ว มันยังอยู่มันยังเฮ้ยเฮ้ยหน้ากูมีคน หน้ากูมีคนส่องส่องเฮ้ยมันยิงขา98ว่ะ
ไปไป
โคไปนะโคไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแล้วมันต้องแล่นมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้เชี่ยบอท แล่นมายิงบอทว่ะ เดี๋ยวมันยิงบอทเดี๋ยวมันยิงบอทเร็วๆ
ฮะ
แม่งเอ้
หาบอสบ่เห็น
ย
เออได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่นึ่งข้าวเหนียวเลย ไม่มีถ่านเลย ไม่มีถ่านเลย
บอทแม่งก็ยิงกูบ่เซาไอ้เหี้ย ยิงมันน่ะมันแล่นขึ้นไปเหรอ
โอ้
ตาย อ๋อมันแล่นขึ้นมาหา
บังถามมาบาน
ใครยิงเก็บเสียง
ไม่รู้ ไม่รู้
เก่งวะ
บอทแม่งแล่นมีเก็บเสียง AR นะศพเนี่ย
ได้แล้วจ้ะ
บุฟฟ่อนเลย
มึงได้คูณสามยัง
ได้คูณ6 แล้ว
I got supplies.
มึงได้คูณหกอะไรมา
อืม
กูจริงนะ
ถึงเลยถึงเลย มันยังมีนะในแคมป์บาโวอ่ะ เป็นยิง M24 ว่ะ นั่นเด็นั่นเด็ นั่นเด็นั่นเด็ บอทป่ะ
อืม
เฮ้ยแคมป์บาโวแรงขึ้นมาแล้ว
ไม่ตีตลาด
อยู่ข้างบ้านน้อยนี่อยู่ทางนี้ทางนี้
Marked a location.
มีอยู่ไหน ไปพวกนี้จะน้ำจิ้มให้แล้วบอกว่าประเดี๋ยว
ปั๊มยากันแป๊บนึง
ไอ้นี่ฉันลืมเอาไปให้ร้านฉันนี่ ก็นั่นแหละเผ็ดแบบนั้นแหละเผ็ดเจียวธรรมดา แต่รสชาติมันโอเคแล้วไม่ต้องช้อนก็ได้แต่
คือมากองกันอยู่นี่เพิ่นว่า มันแล่นฉีกออกขวาว่ะสงสัยมันรู้ว่ามีคนดักแน่นอนเลย
ไอ้กอนไปไหนวะจะให้มันดูไปเข้าห้องน้ำ งานกลับไปบ้าน ไอ้วัดมาเอาใบสดมาให้มาใบนึงเนี่ยกันโควิด บอกกันน้ำตาลแล้วกันโควิด ไม่เอาอ่ะเฟือนไม่โอเค รสชาติ
ไปไปเขาวงดีกว่า วงไกลว่ะ
ไปไป
โอ้พันกว่าเลย
ไม่ใส่อะไรเลย
เราต้องไปตรงสะพานน่ะ
มาไก่หรือพอมันบ่สบายไปหรือบ่เอามาทำ
ต้องหารถด่วนๆจ้า
ข่อยงงว่าคือมันกระเด็นไอ้
ไปก่อนไปก่อนครับไปก่อน น้องดาเห็นรถมาร์กบอกด้วยนะ เห็นรถบ่โหนทางพุ่น
อืม
ตายวงอยู่นี่ ผมมีรถนี่ ไกลตัว
เห็นละเห็นละ ไป ไปครับ
ไปตรงมาร์กเลย
ผมมาไปบ่
ไปแล้วเนาะ พันพัตเตอร์ถ่ายอยู่นี่ รถกระบะ ไปกระบะก็ไป บ่ได้เก็บน้ำมันมาเลยว่ะ
ครับ
ข่อยงงว่ามันกระเด็น
เข้าบูตแคมป์เหรอว่ายน้ำมาเหรอ
ไม่ มันอยู่ริมน้ำ
เฮ้ยมีตัว
เฮ้ยมีตัวนะกันมีตัวที่โกดัง
มาโกดัง โกดัง
เฮ้ยเหี้ยตกน้ำไอ้สัส เหี้ย รถเบรกกูอยู่ ข้างหลังเมืองหลังมันนะ โกดังมีตัวนะ
เดี๋ยวหลบประทัน อยู่ทางนี้
น้อง น้องน้องดาชุบหน่อยมันอยู่โกดังนู้นตัวหนึ่ง โกดังนู้นเจ็บเอ้า มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว มันอยู่ไกลๆโกดังไก่ตัวหนึ่งโกดังไก่ตัวหนึ่ง น้องดาระวังฝั่งนู้นนะ
เฮ้ย
มันจะโดนวงบีบแล้ว เฮ้ยมันล็อกอยู่นะโกดังพุ่นนะ โผล่หัวมากละ นั่นแหละ มีตัวชิดตัวหนึ่งน้องอยู่คอนเทนเนอร์ โหระวังนะ อยู่ตรงนี้ น็อกหนึ่งชุดชมพูน็อก อุ้ยชุดขาวเจ็บชุดขาวเจ็บ
ไม่มีระเบิด
ชุดขาวเจ็บโหน ชุดขาวเจ็บน้องดาปาระเบิดดักไว้
ไม่มีระเบิดอะดิ
มันน็อกหนึ่งแล้วมันน็อกหนึ่ง จับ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 เย้
ถอยถอยมาเขา
เนี่ยมันอยู่นี่
Marked a location.
เออ อือหือ
อู้
มันมาแล้วเนี่ยมันอยู่นี่ใกล้ๆนี่เลยมันขึ้นไปแล้ว
Marked a location.
ที่มันขึ้นไปแล้วนะ ซ้ายตัวหนึ่ง เนี่ยมันอ้อมไปแล้ว
เดี๋ยวนะ ไหน
ไอ้ตัวชมพูกำลังโดดย่องๆอยู่ข้างโกดังน่ะ
ซ้ำ
ตัวชมพูอยู่ริมรั้ว
โหหนาน้องต้นไม้หนาน้องดาวตัวนึง ต้นไม้เนี่ย
Marked a location.
เบิ้งต้นนั้นเลย
เนี่ยมันปั๊มยาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูล็อกตัวล่างให้ นั่นแหละเดี๋ยวกูล็อกตัวล่างเหลือตัวเดียวนี่นี่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้
Marked a location.
ชุบน้องดาเลยเดี๋ยวกูล็อกให้ อ๋อตาย
มาทัน
มันไม่ยอมขึ้นมาวะ เรามีระเบิดเนี่ยหมองสโมกกูเลยนะ โหนมันขึ้นมาแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เฮ้ยด้านหลังเขา
ระวังระวังระวังนั่นนั่นเอ๋
ด้านหลังด้านหลังเอ้ยบ่แม่น
ข้างหน้าพูนริมหน้าพูน
Marked a location.
เอ้า
เฮ้ย
ว่ามันตายเหรอฮามเอ้ย
เออ บ่
เห็นควันขึ้นไงเมื่อกี้นี่
มันก็ยืนดูเฉย
<laughs> มันก็ไม่ยิงเนาะ เหี้ย ขออย่า
บ่นี่นั่นมานี่
พันมึงบ่พันพัตเตอร์ก่อนนะ
ลืม
ขอชุดนะ เขี่ยวงโคตรเจ็บเลย
มียาน้ำบ่
โอ้
Search for vehicles.
มันได้เปรียบเว้ยมันอยู่ทางบนวะ
งั้นนะ
ฝั่งนี้ยังเล่นได้อยู่ฝั่งนี้
นี่นะ
มีสปีดโบ๊ทวะ มันล็อกเขาแล้ว มันล็อกแล้วก็ว่าโหน ล็อกอยู่ไสวะ ดำน้ำไปเลยได้วะ เอ้า มันไปล็อกอยู่ไส
บนนี่บ้าน นกมันมาได้อยู่
หลังแล้วสิยิงเขา เบิ่งนั่น
นู่นน่ะ
เห็นบ่ ดวงหลังยิง
Marked a location.
เออบ่แม่นอยู่เมืองไอ้ อือ
โดนหลังยิง
ก็ยังว่าตัวที่มันยิงเรานั่น อยู่ทางพู้นแหละไอ้ เกาะ
เราต้องว่ายน้ำตรงนี้แล้ววะ เราต้องว่ายน้ำแล้ววะโหนไป ชุดกูคืออลังการแต่ ทิ้งออกซะ อย่ามีเด้อหน้ากูอย่าเพิ่งมีนะกูว่ายน้ำก่อน
อืมทางหน้าเรายิง
คือยังม่วนอยู่ละเอา หลังมีโหนข้างหลังโหน ข้างหลังตัวนึงหลังหินน่ะเห็นบ่น่ะ อยู่นะ ตายเลยตายเลย
เออ กำลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนอนอยู่นอนอยู่ข้างหน้ากู
เดี๋ยวเบิ่งทางขวาก่อน
โอ้โหเหี้ยมันนอนยิงหนิ่งกว่ากูว่ะ โหนอนถึงได้
เออ
มันนอนยิงว่ะเหี้ย มันน่าลุกขึ้นเลยกู
เอาฉีดแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ เอาตาแดดพวกกระจูนกระซักเขาเป็นคนฉันไปอยู่วัด เจ้าก็บอกขึ้นเนาะ
มันนอนยิงอยู่อะเนินหนาเลยอะชุดสีชมพูอะ
ไอ้วัดถ้ามาอีกเอามาหน่อยเด้อใบนึงน่ะ
เฮ้ยมันหลบเหรอวะ
เอียงวะ
ผมมาแล้วนอนแล้ว
อ๋อ
เห็นมาหนากูละมาหนากูละ
พิศวาสพวกเจ้าเหรอ
ตายเลยมันบ่
บ่น็อกน็อก
ขอชูกำลังหน่อยไม่ได้
หมูมันมาว่ะ
สองสอง
สวย
อยู่หนากูเลยหนากู ต้นไม้ต้นไม้
บ้าตีลูกแลนต่อหน้ากูเลยวะเหี้ย
อ่ะ
เอ้ากูยิงกูนอนยิงเมื่อกี้อ๋อบักตัวน็อกนี่หว่า แม่งมันนอนอยู่หม้องนี้เว้ยกูเนี่ยไม่เห็นไปเดี๋ยวมันนอนอยู่หม้องนี้
<laughs>
อีกูมองไม่เห็น อีสัส
แห่งว่าเป็นตาหลอดยังได้รอดเลยเอ้า
<laughs> ดีนะวงมันยังอยู่ไกลอะวงเป็นใจอยู่ คุ้มปืนบ่ได้แล้ววะ ไก่มาแล้วครับไก่ไก่ไก่กุ๊กกุ๊ก โอ้ย4คิวนะ สู้บักโหนบ่ได้ว่ะ
เอา
เหี้ย6คิวแล้วอี
ของแท้ละ
762